6 ปีกับการต่อสู้ของชาวบ้าน เพื่อคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลบ้านคำสร้างชัยตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 ที่ชาวบ้านบริเวณแถบนี้ได้รวมตัวกันคัดค้านการดำเนินการก่อสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลของบริษัทบัวสมหมายไบโอแมสจำกัด ด้วยเหตุผลที่ว่าโรงไฟฟ้าแห่งนี้จะถูกก่อสร้างกลางชุมชน อาจจะมีผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมและสุขภาพทั้งจากการขนส่งและกระบวนการผลิตโดยเฉพาะการเผาแกลบซึ่งใช้เป็นเชื้อเพลิงหลัก
ตอนแรกนะพ่อก็คิดว่าพ่อสิบ่อยากสู้หรอก เรื่องโรงไฟฟ้านี่ก็คิดเขามาเฮ็ดความเจริญให้ เฮาสิไปต้องสิไปคัดค้านเขาหยังก็คิดว่าเนาะ บาดนี้พ่อก็เลย ศึกษาถามไปเรื่อยๆถามไปทางพวกอยู่แถว101 102เขามาเป็น มาได้ลูกได้ผัวอยู่นี่นะ ถามว่าโอ้ยพ่อเอ้ยว่าถ้ามันพอคัดค้านได้ก็คัดค้านเด้อว่าซั่นอยู่ทางบ้านหนูนี่คันมันยกถิ่มได้คือหั่งไก่นี่หนูยกถิ่มได้ว่าซั่นเขาว่า พวกผู้ได้รับผลกระทบ หลายๆกลุ่มหลายๆก้อนนะเอามาผนวกกันเขามาร่วมกันเขาว่าเฮาสิต้องสิเฮ็ด จั่งใดเขาเดือดร้อนอีหลีบ่ที่เขาเกิดก่อนน่ะเขาก็ว่าเขาเดือดร้อนอีหลีเฮาก็ไปเบิ่งกับตาก็มันก็แม่นอีหลี
กระบวนการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อตัวแทนชาวบ้านได้เดินทางไปอบต.ท่าช้างเพื่อส่งหนังสือและยื่นรายชื่อชาวบ้านที่คัดค้านเพื่อให้อบต.ทบทวนมติการอนุญาตให้บริษัทบัวสมหมายสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลที่บ้านคำสร้างชัยหมู่ 17 หลังจากนั้นกระบวนการต่อสู้ก็ได้ดำเนินเรื่อยมาทั้งการยื่นเอกสารการขอเจรจากับเจ้าหน้าที่รัฐ โดยเฉพาะการขอเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัด นอกจากนี้ชาวบ้านยังได้เข้าร่วมประชุมในวาระต่างๆกับหลายกลุ่มองค์กรในการหาข้อมูลเพื่อคัดค้านการก่อสร้าง กระทั่งเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2555 ชาวบ้านได้ยื่นขอความเป็นธรรมกับศาลปกครองอุบลราชธานีเพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานเพื่อผลิตพลังงานและให้ฟื้นฟูทรัพยากรที่เสียหายกลับคืนสู่สภาพเดิม โดยที่ศาลได้รับเรื่องไว้ในแผนกคดีสิ่งแวดล้อม หลังจากที่ยื่นเรื่องต่อศาลปกครองเป็นเวลา1 ปี 5 เดือน ในที่สุด ชาวบ้านก็ได้รับข่าวดี เมื่อศาลปกครองสรุปคำพิพากษาให้เพิกถอนใบอนุญาตการก่อสร้าง เพราะเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทั้งการไม่เปิดเผยข้อมูล และกระบวนการที่ไม่ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วม ที่ถือเป็นการละเมิดสิทธิผู้ใช้พลังงานและชุมชนท้องถิ่น นี่จึงถือว่าเป็นชัยชนะของประชาชน
แต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อดีของ การเคลื่อนไหวที่คำสร้างไซ โรงไฟฟ้าชีวมวลคำสร้างไซก็คือว่า ชาวบ้านมีการตื่นตัวนะครับจากสภาพปัญหา ที่หลายพื้นที่มีการไปเรียนรู้หลายพื้นที่ ที่มีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าแล้วนะครับผมดีใจเพราะว่า สิทธิชุมชนยังมีอยู่จริง จากการพิจารณาของศาลปกครองในยกแรกครั้งนี้ แต่คิดว่านี่ก็เป็นเพียงยกแรกนะครับเพราะว่า อีกสักครู่เพราะว่าอีกฝ่าย โจทก์ก็ได้อุทธรณ์ นะครับอุทธรณ์คำสั่งศาลอุทธรณ์ซึ่งก็จะพิจารณากันอีกยกหนึ่ง แต่ที่สำคัญนี่ผมคิดว่า วันนี้การพูดถึงเรื่องสิทธิชุมชน การผลักดันเรื่องสิทธิชุมชนถ้าคนในชุมชนไม่ทำเอง สิทธิชุมชนก็จะมีเขียนไว้ในแค่รัฐธรรมนูญ
ถึงแม้ชัยชนะของประชาชนครั้งนี้อาจเป็นชัยชนะยกแรกที่เรื่องอาจไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะถึงอย่างไรบริษัทโรงไฟฟ้าก็จะต้องมีการยื่นอุทธรณ์อย่างแน่นอน แต่ก็นับว่าเป็นการได้รับชัยครั้งประวัติศาสตร์ที่ประชาชนแลกมาด้วยน้ำตาและความสูญเสีย และถือเป็นบทเรียนตัวอย่างที่สะท้อนถึงพลังแห่งการเรียกร้องเพื่อสิทธิของประชาชน ในระดับชุมชนอย่างแท้จริง